สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม ผมถ้าผมเล่น ผม ผมไม่ค่อยได้มาว่าผม ผมล้างเพิ่งล้างเครื่องไป แล้วผมก็โหลดแอป ถ่ายคลิปใหม่ ครับแล้วพี่ไอไม่อยู่นะผมก็เลยได้มาเล่นคนเดียวครับ ผมก็จะมาเล่น Free Fire ให้ดู แต่ยังมี ไอ ดี พี ไอ ครับแต่พี่ไอไปทำงาน ผมไม่ได้เล่น เล่นแบบคู่แบบลงแรงด้วยครับ นี่ นี่ครับผมอนุญาต รับของก่อนนะครับ <coughs> ต้องมีเสียงรบกวน มีเสียงรบกวนขออนุญาตด้วยนะ เสียงเพลงครับ แถวบ้าน มีครัวห้องครัวเขาเปิดอยู่ ก็มันเอาไว้กินข้าวแล้วฟังเพลงนะครับทุกคน ได้ยินผมไหมครับทุกคนถ้าได้ยิน กดหนึ่งถ้าไม่ได้ยินกดสอง โอเคไหมครับ นี่ผมเขาเล่นสองคนนะ ผมได้เล่นสี่ครับผมก็ตึง แข่ง แรงรถแต่ฝีมือยังไม่ ฝีมือยังไม่หายนะครับแรงรถแต่ฝีมือไม่หายนะ ขอโทษนะครับที่ผมไม่ค่อยได้มาถ่าย แล้วทุกคนคิดถึงแกไหมถ้าคิดถึงแกกดหนึ่งสองตัวมา ถ้า ถ้าไม่คิดถึงแกกดสองตัวกดสองสองตัวมา ติด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
บาตาไม่บุกวายผมยาว โอ้โหเป็นพระมากมายพอ ใครใครก็อยาก จะลิ้มลองผู้สุดตาสวดสมสวยเกินใคร เราได้แค่นี้ครับ ไหนอ่านหนังสือ คอมเมนต์บอกด้วย เออคือ บ้านปอปอ พวกพี่ๆอยู่ปอ เหลืออครับ
Got a gun!
ผมอยู่ปอครับคุณอยู่ปหนึ่งครับหนึ่ง เลขที่หนึ่ง โอเคเพื่อนไปอยู่นู่นครับผมมาอยู่นี่ เพื่อนเขาออกไปครับผมได้ เพื่อนเขา นี่ ได้ปืนด้วย ผมสักกัน ตอนเก็บเดี๋ยวผมจะสอนสอนเทคนิคไปด้วยกัน สอนเทคนิคคือตอนเก็บของต้องย่อ อุ้ยเพื่อนโคตรเก่งเลย เก็บของต้องย่อด้วยนะ กดผิดกดผิด เฮ้ยมีคน เพื่อนได้ไปสองคิวแล้วผม ยังไม่ได้สักคิวเลย เห็นคนแค่คนเดียว แล้วคนนั้นหายไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้เสียงโทรศัพท์ มีคน แอดมา มีคนไลน์มา ผมค่อยไปค่ะ อืมก็ชื่อว่าเกม Free Fire นะครับ ใครอยากเล่นเล่นได้ครับ อ่ะถ้าคุณ คุณ ใคร ใครเชียร์แมนยูกดหนึ่งใครเชียร์แมนยูกดสามใครเชียร์ลิเวอร์พูลกดสี่ครับ ลิเวอร์พูลมาเอาผมเปล่า นะ ผมเล่นบอลเก่งนะผมซ้อมบอลทุกวัน ไม่เปลี่ยน ผมเชียร์แมนยู เพิ่งลงมาเหรอ โอ้ บ้า โดน
Wipeout.
นี่สปอร์ต ไอ้ทศกัณฐ์ ถ้าขึ้นมาตรงนี้ต้องย่อนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนยิงหัวเหมือนคนนั้นที่ผมยิงหัวไป เมื่อกี้ ต้องฟาร์มต้นเกม ต้องฟาร์ม ต้นเกม ต้นเกมอย่าเพิ่งฆ่าคนนะครับต้องฟาร์ม คนก็ฟาร์มก่อน บอทยังฟาร์มก่อนเลยครับทุกคน เนี่ยผมอยู่ขอบวงผมก็ต้องรีบไปเอา ผมก็ต้องรีบไป ไปเข้าวง <coughs> เห็นรถก็วิ่งหารถมันเร็วกว่า เพื่อนเดี๋ยวไปช่วย รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บนะเพื่อนอย่าตาย อุ้ยคนเยอะอ่ะ อุ้ยจริงด้วยตรงนั้นเยอะด้วย ต้นเกมยังเยอะ ท้ายเกมยังเยอะ เก็บหมดเลยเนี่ย เอาจริง อย่าอย่า ตายหนึ่ง เอ้ยตายสองเลย
Double kill. Wipe out.
ตาย
Quadra kill.
เอาเพื่อนรัก งั้นก็ เอาเลย วิ จริง โอ้โอ้เดี๋ยว นี่กดผิด
Skill on cooldown.
เย็น เออ
Capturing the defense airdrop.
ขึ้นเลย ระวังนะระวังคุณ ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยพูดอะไรนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดกับทุกคนนะครับ เพราะว่าผม
Skill on cooldown.
ต้องใช้สมาธิผมเลย พูดกับทุกคนไม่ได้เยอะนะครับเพราะเล่น
Skill on cooldown.
นี่ผมรีบเลย ตอน ไฟล์อัปเดตใหม่ อุ้ย หนีหนีหนีด้วยหนีด้วย บวกโคตรแรง
Dominating. Unstoppable. Wipe out.
กด ฮะ โอเค เมื่อกี้ผมพูดกับ แม่ผมนะครับ
Wipe out.
Skill on cooldown.
อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ โอ้ยอยู่นู่น
Wipe out. Wipe out.
ลากหัวตาย เพื่อนไป
Wipeout. Killing spree.
เดี๋ยวผมถ่ายที่ตั้งค่ายดูครับ ให้ผมเอาที่ ผมออก
Wipeout. Wipeout. Wipeout.
โอเค ผมเล่นแค่ เออเล่นเกมเดียว แล้วผมก็จะให้ทุกคนดูนะครับ ดูการตั้งค่า ให้ดูทุกคนดูการตั้งค่า นี่ผมตั้งค่าแบบนี้นะครับ แคปเอาไว้ได้นะครับอุ๊ย แล้วก็ผมหล่น นี่การตั้งค่า นี่นะครับการตั้งค่า ผมก็เลยยิงหัวมันได้ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ กด subscribe ด้วยกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลอกเล่นนะครับ กดไลค์ กด sub กด กด เออ กดแชร์ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อะไรวะ